สวัสดีค่ะ วันนี้วันตรุษจีน ไหว้ตรุษจีน ก็เลยมาไหว้ เจ้าที่ที่บ้านหลังใหม่เถ้าแก่ ความคืบหน้าเป็นยังไงมาดูกันเลย ที่นี่เดี๋ยวเราไปดูป่ากล้วยกัน สองสามวันสองวันที่ผ่านมาฝนตกแรง มาดูกล้วยก่อนแก่ไปถึงไหนแล้ว ป่ากล้วย โอ้ยลูกยังไม่ทันใหญ่ดีเลย นี่เครือหนึ่ง โอ้นี่อีกเครือหนึ่ง เห็นไหมนี่พี่น้อง นี่อีกเครือหนึ่ง เป็นตาจะไม่ใหญ่เนาะเหมือนกระเด้งกระเด้งเลย ปลากล้วย กล้วยครับกล้วย โอ้ยหัวขายังไม่ตายเลยนะ ยังเหลือก่อน หัวขา อันนี้ที่นั่งพักของคนงาน โอ้มะเฟือง ใบชะพูเหลือไม่กี่ใบนะ ใบชะพู มีลูกไหมเนี่ยมะเฟือง โอ้หมดต้นละ เดี๋ยวไปดูก่อสร้างไปถึงไหน วันนี้ต้องใส่ คนงานยุทธ คนงานยุทธตุ๊จีน เทพื้นข้างล่างอะไรนะ เปลี่ยนไม้อันนี้หน้าหนาดิ ก็มาทำแบบได้เนี่ย เดินขึ้นไปดูข้างบน รอยฝนตก แต่ดีแดดสองวันนี้แห้งละ วันนี้ยังไม่เห็นมีคนงานเขาใส่ยุดมากตุ๊จีน วันนี้เขามาเทแบบมุกหน้าบ้าน เทพื้นเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาก็ปูแผ่น ข้างบน ทุกวันนี้ก็ทันสมัยเนาะก็ทำแบบสำเร็จอะ เทคานคานสำเร็จ แล้วก็แผ่นในนี่มาปู เขาเรียกแผ่นอะไรก็ไม่รู้ แผ่นปูนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นห้องนอนคุณยาย มาฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนแม่บ้าน คือห้องนอนเราเอง มาด้านนี้ เป็นห้องโถง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องกินข้าวห้องครัว อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงนี่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประตูทางเข้า ทางเข้าบ้านปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นบันได บันไดขึ้นชั้นสองแต่ตอนนี้มีบันไดลิง มีบันไดลิงอยู่ ฮะ บันไดลิง อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งดูทีวี ห้องนั่งดูทีวีตรงนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นห้อง ตรงนี้จะเป็นห้องคอมน้อง ห้องคอมห้องเรียนพิเศษ บันไดลิงของช่าง ช่างเอาไว้ขึ้น อันนี้ข้างรั้วบ้าน คลองมีคลองน้ำอยู่ฝั่งนี้ นี่ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำลงมั้งนี่ท่อน้ำลงข้างบน ห้องน้ำ ข้างบนเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำห้องนอนใหญ่ ด้านหลังบ้านไว้ตากผ้า กว้างอยู่นะ ประมาณสี่ถึงห้าเมตรมั้งนี่ จากตรงนี้ไป จากริมปูน ยาวไปนู่น ทุกวันนี้ก็มีเสาสำเร็จ มาปุ๊บ คานสำเร็จ แต่แต่เรา เราก็ไม่รู้ว่า มันจะทาน ทานคาน อันอันใหญ่ๆได้ไหมเนาะ คานมันใหญ่มากเลยนะ มองดูเสาก็เสาเล็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็น ทำบันไดขึ้นชั้นสอง บ้านก็ไม่ค่อยสูงเนาะ ดูคาน อันนี้คานสำเร็จดูเสาเขาทำแบบเนี้ย แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมันจะต้านทานคานได้ไหมเนี่ย น่ากลัวเนาะ กันทรุดกันร้าวกันอะไรได้ไหมไม่รู้ ไม่รู้จะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเนาะ อันนี้ตรงมุกหน้าบ้านทางเข้า กว้างอยู่ หลังใหญ่มาก ขอโทษขออภัยเด้อเดินสั่นสั่นไวๆใช้มือจับจ้ะ นี่ นี่ก็เสาชั้นสองขึ้นแล้วแหละแต่ว่า ก็ยังทำคาน มุกด้านหน้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเด้อ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปใหม่ สวัสดีค่ะ